บอกค่ะ บอกแล้วค่ะว่าความหมูคณะ
พร้อมคณะถวายอะไรมั่งได้บอกท่านหรือยัง
บอกบอก
เอ่อให้ท่านมารับประทานให้อิ่มหนำสำราญนะคะ ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าทุกท่านสุขกายสุขใจ สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งพร้อมคณะนะคะ จากกาฬสินธุ์ นะคะที่ขอนแก่นก็มาขอถวายหลวงปู่นะคะนาคราชเก้าเศียรนะคะ
นี่เราจุดตรงนี้เลย
แล้วก็วันนี้ก็จะมีการจุดธูปขอโชคขอลาภนะคะ วันนี้นะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มสิบห้านาทีนะคะ นี้เจ้าของร้าน ระเบียงน้ำนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมไข่ไก่นะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวนะคะ มีน้ำแดง มีดอกไม้นะคะ หมากพลู นะคะ
ไม่ปกติ
นะคะ เดี๋ยวค่อยๆจุดนะคะ เจ้าของระเบียงน้ำวันนี้จะขอโชคลาภแล้วก็จะให้แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ ได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ นาคราชนะคะ เก้าเศียรนะคะในท่านเป็น ปกปักรักษาคุ้มครองหน้าร้านร้านอาหารนะคะระเบียงน้ำนะคะ แล้วก็จะมี นาคราชทุกคนนะคะ ที่เป็นลูกหลานของนาคนะคะ เขาก็จะมาขอโชคขอลาภนะคะ เอายังจุดจุดเอาโอโอเค
จุดเจมันมัน
แล้วก็
มันติดยัง
ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว
ตั้งทางไหนคะเนี่ย
ติดแล้วก็ตั้งเลยค่ะ ตั้งลงเลยค่ะ ตั้งตรงกระถาง <laughs> ต้องเห็นต้องเห็นธูปเลยนะคะ คุณหน่อย ระวังเอออ่ะตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ
จะได้สว่างเลย
เออมีมีไฟมีไอเดี๋ยว
ก็ได้
นะคะ ก็จะมีเอ่อ
เอาแสงแสงไฟโทรศัพท์เราก็ได้
ลูกหลานพญานาคนะคะนี่ค่ะ มาขอโชคลาภบุญบารมีปู่นะคะนาคราชเก้าเศียรนะคะ เพราะท่าน
ติดไหมเนี่ย
ปกปักรักษาแสดงอิทธิฤทธิ์หลังเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำนะคะ
ใช่ ข้างหลังเป็นบ่อน้ำ
เป็นบ่อน้ำสลับท่านเลยนะคะ ถ้าใครได้มาถนนอะไรนะคะ คุณหน่อย
ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาฬสินธุ์ค่ะ
นะคะเลี่ยงอ่าถ้าใครแวะผ่านมาได้นะคะ มากราบไหว้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จุดธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ น้ำแดงผลไม้ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเก้าเศียรนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็รอจังหวะนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
นะคะ อันนี้ยังอ๋อยัง ตอนนี้ยังอืม นะคะ ก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ มาดูช่วยกันนะคะ จะได้เป็นมหาเศรษฐีในค่ำคืนนี้ล่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
สามสิบ ไม่ใช่ สาวตอนนี้ เราอยู่ใน
ยังไม่ขึ้นเลยเนาะ เราอัดวิดีโอไหม
นี่น่ะแล้วว่าอายุไม่ต้องพูดหนาสาว
นะคะ ปีวอกปีวอกกันเลยนะคะนี่ ของคุณหน่อยปีอะไรคะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ถวายไข่ไก่นะคะไข่ไก่เราไม่ต้องไปต้มนะคะแฟนคลับนะเราเป็นไข่ไก่ดิบเลยนะคะเพราะนาคราชฉันกินฉันกินไข่ดิบได้เลยนะคะนี่เออคุณหน่อยก็ได้ลงพอดี คุณหน่อยคุณหน่อยปรับแสงใช่ไหม
โทรศัพท์ใหม่มันชัดเนี่ย
โอ้ นะคะ อันนี้
เรากำลังรอธูปอยู่นะคะ
ใช้เวลาหน่อยนะคะนี่นาคราชเดี๋ยวเราเข้าไป ขอบุญบารมีของท่านนะคะสาธุนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ลูกหลานของนาคนะคะนี่ดูดูตรงตรงตรงไอ้ แสงของท่านเห็นแสงของท่านแล้ว ตอนนี้เราก็มารวมพลังในการขอโชคขอลาภนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เสียงกบเสียงเขียดเป็นธรรมชาติมากเลย นะคะนี่นะคะ ลูกหลานพญานาคมารวมกันเลยนะคะมาขอโชคลาภนะคะ พอมีโชคมีลาภก็สร้างบุญบารมีนะคะ นี่ก็สาวสวย
ขอสามตัวเลยนะคะปู่
เอาสสามตัว
สามตัวนะคะปู่
เนี่ยขึ้นหรือยัง
โอ้สวยจังเลย
กำลังค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
สวยมากค่ะ
ปูสวยจริงๆนะเนี่ย
จำได้ยัง
ปูนาคราช
นาคราชเก้าเสียนชื่อท่านนะเก้าเสียนใช่
ปูนาคราชเก้า ยัง
เนี่ยดูนะคะยังไม่มานะคะแฟนคลับนะ ใครที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะแฟนคลับมารับชมจุดธูปนะคะ หลวงปู่นาคราชเก้าเสียนนะคะท่านจะบอก
วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วัน
วันเสาร์
วันนี้วัน
เสาร์ค่ะ
ค่ะ
เสาร์นะคะเป็นวันที่สิบ
วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะคะ
กรกฎาคม
อืม
สองห้าหกสี่
จ้าเอาคุณหน่อยพูดเลย
ดูยังยังยังไม่ออกเลย
ของดีต้องช้าหน่อย
หันถูกข้างมานะคะ
รอรุ้นนะคะแฟนคลับนะใครลองทายในใจดูก็ได้นะคะว่าชอบเลขอะไรนะคะ นี่แหละค่ะ มีแต่ลูกหลานพญานาคทั้งนั้นเลยนะคะที่มาขอนะคะ
เลขอยู่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ว่า
หึ
เลขมันอยู่
อะไรคะเห็นอะไรเอ่ย
ทางนี้ไหม ยังไม่เห็นหรอก
เราหันผิดทางเหรอ
อืม
ฮะ
ยัง
ยังค่ะยัง
ถูกอยู่นะ ต้องเป็นตัวภาษาจีนอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
นี่นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตัวเนี่ย
ใช่ ตอนแรกเจ๊เขาหันผิดทางหนูก็เลยหันออกมา
ค่ะ
ใช่ไหมหันหันผิดทางเดี๋ยว
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วถูกแล้ว
แต่ตอนนี้ถูกแล้วค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ถูก
อ๋อถูกแล้ว
สงสัยจะ
จะได้กี่ตัวเนาะ
สงสัยจะได้สองตัว
เออถ้าถ้ามีตัวข้างบนเนี่ยก็คือคงจะได้สอง
ถ้าสามขึ้นมาแล้วอ่ะ
ยุงกัดนะ นี่มาจากกาฬสินธุ์มาไกลมากเลยนะคะเนี่ยมาสักการะหลวงปู่นะคะ
เสร็จ รอ
หลวงปู่นาคราชเก้าเศียรนะคะ
นี่แม่มันจะคนสวยๆคนกาฬสินธุ์นี่
โอ้คนกาฬสินธุ์เป็นคนสวยๆค่ะ
คนกาฬสินธุ์แต่คนสวยๆนะพี่ปุ้งนะ
คนศรัทธานะคะคนศรัทธา
มา เด็กตัวเดียว
อืมสามตัวแหละ
นี่
ตัวอะไรใส่สอง
สามตัว สองเหรอ
ไม่แน่นะ มากับผีหอนยามได้เลยตัวเดียว
อืมคือว่าเถอะ
แจ้ง
ทูบยาวอยู่นะ แสดงว่า อืมตัวทูบยาวอยู่เลย
ฝั่ง ฝั่งนู้นมีไหม
ฝั่งทางนั้นมีมีตัวเลขไหมคะ
ไม่
มีตัวเลขออกมาอย่างคะ
มันขึ้น
ไม่มี
ยังยังไม่เห็นเลย
นี่ต้องฝั่งฝั่งนี้แหละฝั่งติ๊กเกอร์
ถูกแล้ว
ฝั่งนี้แหละ
สีแดงนี่แหละ
แต่ปกติเขาจะมีตัวเลขอยู่แล้วเนาะ
ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ให้นั่นแหละ
<laughs>
เนาะ แต่ถ้ามีก็คือ
เดี๋ยวก่อนนะคะท่านกำลัง
อืมปกติก็จะมีอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
น่าจะเห็นหัวแล้วนะป่านนี้เนาะ
อืม
มันจะขึ้น ได้ตัวหนึ่งแล้ว
จะชอบ
ตัวไหนล่ะลูก
ตอนนี้น่าจะเห็นแล้วเนาะ
ใช่ ถ้าป่านนี้ได้ตัวหนึ่งกำลังจะขึ้นตัวที่สอง
อืม ว่าเจ๊บอกให้ไปเอาที่เอา
ฝั่งนี้จะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้
ไปซื้อที่เซเว่นใช่ไหมเลยไม่ได้ไปซื้อกันดี
อืม ดูให้ดีนะพี่พุ่งอาจจะเห็นก็ได้ แต่มันจะเด่นมากเลยนะถ้ามันมี
มันจะเป็นตัวสีอะไรคะ
มันจะขึ้นมาเป็นสีดำ
สีดำอ่ะอืม
อาจอาจจะสองตัวก็ได้ยังไม่ขึ้น
อืม ฝั่งนี้เปล่าวะ
ไม่
สองตัวเราก็หยิบใส่ก็ได้
มันก็ถูกแล้วหันไป
เราก็หยิบตั้งแต่ศูนย์ยันยันเก้าใส่ไปเลย <laughs> สามตัวถ้าเราจะสามตัว
คือเงียบไปมิจิลี
ปู่คะเนรมิตใหม่หน่อยค่ะ
น้องคนนั้นบอกจริงๆไปซื้อในเซเว่นแล้วก็
ปู่คะ
อืม
เนรมิตใหม่หน่อยค่ะไม่เห็นเลย
แม่นยังเรียนมาบอกอยู่
เออ
ขอให้ชัดๆนะคะ
อืมไหนบอกนะ เดี๋ยว ปูส่องแสงสว่าง
โอ้
เปิดไฟเบิ่งน้ำหมด เห็นบ่
ตัวเลขต้องชัดเลยนะ ตัวเลขต้องชัดเลยนะ ถือว่าตอนนี้ไปเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ย
ทางนี้ก็ไม่มี
ดับหรือยัง
จริงๆมันลงมาต้องเห็นแล้ว
อืมสงสัยไม่มีตัวเลขเลยเนี่ย
สงสัยไม่มี
ศูนย์ศูนย์ ถ้าว่างวดนี้บ่ต้องซื้อจ้ะ
ถ้า ฮะ
เพิ่นว่างวดนี้บ่ต้องซื้อ
เนี่ย
ประยุทธ์อาจจะศูนย์ก็ได้เด้
อืม
ให้ออกศูนย์ศูนย์ เนาะประยุทธ์ศูนย์คนลุมด่าง
งวดงวดนี้มีติดศูนย์ใช่ไหม อ๋อคือเงียบอีหลีเลยนี่ เงียบอีหลีเลยนี่
แม่ก็มันมันครึ่งแล้ว ธูปมันน่าจะมีเลขแล้วค่ะ
อืม นานบุเจบอกให้ไปเอามันก็มาได้แล้วเห็นบ่
นั่นแหละต้องไปซื้อที่เซเว่นไงตอนนั้นน่ะเอาเงินไปนั่นน่ะ มัน
อันนี้ไม่ได้เลยไม่มีเลข
ธูปยาวอยู่หรอกเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเผื่อได้สองตัว
ไม่ไม่มีเลขเลย
บ่มีเลขเลยนะไม่มีเลขขึ้นเลยนะ
พี่เพิ่งเลยอ่ะบอกว่าไม่ต้องไปซื้อไปบอกเจ้ว่ามันมีอยู่
อืม
มีมันเหมือนกับมีอะไรขัดกันน่ะเนาะ
มันขัดหลักเขา
เออมันกับมีคนขัดนะบอกว่าไปซื้อก็คือไปซื้อเลยสินะเห็นบ่
อืม
เหมือนไปซื้อก็ไปซื้อเลยสินะ
แล้วจุดใหม่ไหม
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งดูก่อนดูก่อนแป๊บนึงให้หมดก่อน
ไปซื้อ ไม่ไม่ดูให้จบก่อนดู
ไม่ใช่เหมือนเหมือนกับเหมือนมันดับแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ข้างหน้าเห็นมันเหมือนมันดับแล้วนั่นน่ะ
ไม่ไม่ก็ดูมาอยู่ อืม
จริงๆมันต้องสุดเนาะ แต่สุดป่านนี้มันน่าจะมีแล้วนะ
ยังไม่สุดอันนี้ยังไม่สุด
ยาวไป
เดี๋ยวไหนดูของเราชัดๆดูมีขึ้นบ่ ว่ามีอยู่ มุกถ่ายรูปไปดิ ถ่ายรูปชัดๆตัวหนึ่งดิเดี๋ยวเราไปแกะ
ถ้าจะขึ้นขึ้นชัดเจนเลยเนาะมันบ่
ตรงนี้เรา
แม่มันจะเป็นตัวเลข
แสดงว่าธูป
ใช้จุดอยู่
ชัดเลย ทูบนี้ไม่มีมั้ง
ไม่ไม่มันยังไม่ดับหรอก
ไม่รู้
เออธูปนี้อาจจะไม่มีเลข
เออ
อืม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปซื้อมาจุดใหม่
อืม
เพราะว่าของเส้นเรายังอยู่
อืม
เดี๋ยวจะโทรบอก
นึกว่าไปซื้อมาจุดใหม่ดีกว่า
มุกไปซื้อมาก่อนเลยไป ไปเอาตังค์เจ๊แหละซื้อไป ไปซื้อมาก่อน ไม่มีเนาะ
เงียบแล้วนี่ไม่ไม่ไม่ลงเลยธูปอ่ะนี่
อืม ปกติธูปต้องมีเลขทุกตัวนะ ลืมใส่เลขบ่หือ
เอออาจจะเออ อาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่ธูปแบบนั้นไงไม่ได้อันนี้เป็นธูปจุดจุดธรรมดากำยานไปสนะไม่ใช่ธูปบอกเลขว้าย
เออ โอ้ ยหน่อหามเลย
ไม่ใช่ธูปบอกเลขเป็นธูปแบบกำยานจุดซื่อ
เนี่ยเนี่ยมาส่องทางนี้เนี่ย
ไม่เชื่อเลยเพิ่งไม่เคยถูกหวยเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นเห็นบ่
มันมันเลขสองเลยฝั่งเนี้ย
ฮะฮะ มันอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
ใช่ไหม
เปล่า
คนละฝั่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปจับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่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  ไม่มีไม่มีมันโอ้มันเป็นรูปรูปมันเป็นจุดๆเฉยๆค่ะนั่น
ฮะ
ไม่ใช่ มันเป็นไอ้นี่มัน
ไม่มี
ไหนคุณหนุ่ม
สีดำตุ๊บปุ๊บ มันเป็นเหมือนจุดจุด
มันจะเป็นตัวชัดเนาะคือของแม่แม่ลำเล็กเนาะมันเป็น
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
จุดจุดเป็น
ผู้ใด
ไม่ใช่
เหมือนตาคนเลยเหมือนหน้าคนเลย
จุดมันก็เป็นเลขแบบชัดกระดอก
ใช่
อืม
ต้องจุดใหม่ต้องจุดใหม่
อืม
บ่มีบ่ให้เฮาคักอยู่
แต่ว่า
แรกๆเราไปซื้อแล้วนะตั้งใจเอาเงินไปแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วจู่ๆน้องเขาบอกว่า
เออ อาจจะอยากเป็นตังไหนก็ได้
ใช่
เนื่องเจ้าของร้าน
ต้องเปลี่ยนเจ้าของร้านไงต้องเจ้าของร้านหมดเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อได้ไหนมาจุดใหม่ได้ไหนมาจุดไหนเรียกมาดู
เออจุดเอาทำใหม่ไม่เป็นไรถือว่าธูปนี่เป็นธูปแบบไม่ได้ธูปบอกบอกตัวเลขอะนะ
ก็อาจจะบอกไม่ก็ได้เดี๋ยวว่าเป็นอย่าง โอ้มันต้องส่องไฟเนาะ
ฮะ หมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
อืมไม่ได้เฉย
อ่า ถือว่า
แต่ว่าอันนี้ก็จะ save ไว้ก่อนไว้ไปต่อกัน save ไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อต่อได้พี่กุ้ง
save ตรงไหน save ตรงไหนกดตรงไหนมันไม่มี
นี่ไง
อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้กลับหน้าเหรอ กล้องพี่กุ้ง
อันนี้อันนี้หยุดอันนี้คือปิดเลย
ไม่ไม่นี่มันปิดเลยอันนี้พักไป พักไว้ก่อน
ไม่ใช่ พักไม่ได้ไม่เหมือนเครื่องมันเหมือนกัน
เออเรื่องไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรอ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่กุ้งเดี๋ยวเอามาติดติด